ตอนนี้อิสราเอลก็ยัง ไม่ออกมาพูดนะว่าตกลง การประกาศแก้แค้นเนี่ยจะใช้วิธีการไหนนะตอนนี้ก็เป็นแค่การ วิเคราะห์การคาดเดาของบรรดานักวิเคราะห์ทางการทหารแต่ว่าการวิเคราะห์การคาดเดาเนี่ยมันก็มาจาก การให้สัมภาษณ์ของผู้นำสหรัฐโจไบเดนนะซึ่งล่าสุดก็บอกว่าคุยกับอิสราเอลแล้ว แล้วก็วิธีการที่จะทำอันหนึ่งก็คือโจมตีโครงสร้างด้านพลังงานของอิหร่านนั่นเองแต่ว่าอย่างที่บอก อิสราเอลยังไม่ออกมาพูดอะไร แล้วก็ เดินหน้าปฏิบัติการโจมตีหนักต่อเนื่องนะฮะ ที่หนักๆเนี่ย น่าสนใจมากจุดหนึ่งอยู่ที่เบรุตทางตอนใต้ก็คือเขตดาเฮีย เขตดาเฮียเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยเขาบอกว่าโดนหนักพอๆกับ วันที่โจมตีเมื่อวันที่ 29 กันยายนวันที่สังหาร นัสซัน นัสรัลเลาะห์ซึ่งเป็นผู้นำสูงสุดของเฮซบอลเลาะห์ ที่อิสราเอลไปถล่มเขตดาเฮีย เมื่อคืนนี้เนี่ย เพราะว่าที่ผู้นำสูงสุดของเฮซบอลเลาะห์คนใหม่ เดินทางไปที่นั่น ก็คือฮาเซม ซาฟีเอ็ดดิน รายงานของ BBC ระบุนะคะว่า ซาฟีเอ็ดดินเนี่ย ไปที่บริเวณฐานบัญชาการของเฮซบอลเลาะห์ที่เพิ่งถูกถล่มไป เพื่อไปประชุมกับแกนนำเฮซบอลเลาะห์ คนก็ถามบอกว่า เอ้าก็เพิ่งโดนระเบิดไปเพิ่งโดนถล่มไปเมื่อ 29 กันยายนที่ผ่านมาแล้วรู้ก็รู้ว่าอิสราเอลจะโจมตีตรงนั้นได้แบบไม่มีปัญหาเนี่ยแล้วไปรวมตัวกันที่นั่นอีกทำไมนะ BBC ระบุว่า มันมีทางเลือกไม่เยอะมากสำหรับเฮซบอลเลาะห์ในการที่จะ regroup กันนะคือถ้าเกิดทำบนพื้นดินทำบนไม่ใช่ห้องบังเกอร์ใต้ดินเนี่ยก็อันตราย แล้ว ถ้าจะทำบังเกอร์ใต้ดินเนี่ยมันมีที่เดียวที่จะไปได้ก็คือที่เขตดาเฮียถึงแม้รู้ว่าจะอันตรายก็ตามนะฮะถึงแม้จะอันตรายก็ตามก็ต้องไป เพราะที่นั่นเนี่ยมันเป็น จุดที่เขามีการสร้าง เขาเรียกโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ระบบอุโมงค์ไว้ค่อนข้างหนาแน่นนะในช่วงหลายปีที่ผ่านมาก็ต้องไปที่นั่น แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องรวมตัวกันเนี่ยเพราะว่าระบบการสื่อสารของเฮซบอลเลาะห์เนี่ยมันถูกตัดขาดหมด ก็คือ เพจเจอร์ วอกกี้ทอกกี้นะที่ถูกระเบิดไปเมื่อ 27-28 ที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น BBC ก็เลยบอกว่าฟังดูอาจจะเป็นเรื่อง ตลกขบขันนะหรือว่าเรื่องแบบเหมือนกับเอ๊ะ ทำไมถึงยังไปอยู่นะแต่ว่าเขาบอกว่ามันมีทางเลือกไม่เยอะนะสำหรับผู้นำเฮซบอลเลาะห์ ซึ่ง ไม่มีรายงานนะคะว่าการโจมตีหนักๆที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยสามารถสังหารซาฟีเอ็ดดินได้หรือเปล่าตอนนี้ซาฟีเอ็ดดินยังไม่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้นำเฮซบอลเลาะห์อย่างเป็นทางการเป็นแค่ว่าที่นะคะแล้วก็มีรายงานเหมือนกันบอกว่าจริงๆแล้ว ในเฮซบอลเลาะห์ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็ไม่ได้มี การเทใจทั้งหมดให้กับ ซาฟีเอ็ดดินสักเท่าไหร่นะคะถึงแม้ว่าคนนี้จะเป็นญาติคนสนิทของผู้นำสูงสุดก็คือนัสรัลเลาะห์ที่เสียชีวิตไปแต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ซาฟีเอ็ดดินเนี่ยยัง บารมีไม่ถึงนะคะโดยเฉพาะเรื่องของคาริสมาหรือว่าเรื่องของ วิธีการที่จะปลุกเร้าใจของนักรบนักสู้เนี่ยเขาบอกว่ายังสู้นัสรัลเลาะห์ไม่ได้ก็เลยยังไม่มีการแต่งตั้งอย่างเป็นทางการนะเฮซบอลเลาะห์ก็ ยังคงเงียบอยู่ยังคงใช้ความระมัดระวังอยู่ในการที่จะประกาศว่าใครจะมาเป็นผู้นำของกลุ่มแต่ว่า ในวันที่อิสราเอลโจมตีดาเฮียอย่างหนักเนี่ยเฮซบอลเลาะห์ก็มีการส่งขีปนาวุธกลับไปนะเมื่อเช้าที่ผ่านมาจุดหนึ่งของอิสราเอลที่ถูกโดนหนักก็คือเมืองไฮฟานะไฮฟานี่ก็ มีการสกัดขีปนาวุธของเฮซบอลเลาะห์ไปหลายลูกเหมือนกันนะซึ่งก็เป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าเฮซบอลเลาะห์ก็ยังมีพิษสงอยู่ส่วนในการรบภาคพื้นดินมีรายงานนะคะว่าทหารอิสราเอลเสียชีวิตไปอย่างน้อย 7-8 รายนะเมื่อวานนี้ ซึ่งพี่นาฟังการวิเคราะห์ของนักข่าวของ BBC ที่อยู่เบรุตเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วก็เป็นสิ่งที่มีการคาดการไว้ก่อนอยู่แล้วเพราะว่าพอ สงครามมาอยู่ที่ภาคพื้นดินเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่เฮซบอลเลาะห์ถนัดนะอิสราเอลอาจจะมีความได้เปรียบอาจจะมีความเกรียงไกรมากกว่าทางด้านกองทัพอากาศในการโจมตีทางอากาศแต่ว่าพอมาถึงการรบภาคพื้นดินเนี่ยเฮซบอลเลาะห์ต้องบอกว่ามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของภูมิประเทศในเรื่องของการลอบโจมตีมากกว่านะฮะแล้วก็การต่อสู้ภาคพื้นดินก็เป็นไปอย่าง หนักหน่วงนะแล้วก็มีรายงานความเสียหายของกองทัพอิสราเอลอย่างที่ได้รายงานไปนะฮะ ตอนนี้ ก็คือเรื่องของการโจมตีในทางตอนใต้ของเบรุต อธิบายว่าที่โจมตีเพราะว่า คิดว่าซาฟีเอ็ดดินอยู่ที่นั่นซึ่งก็อาจจะอยู่จริงๆแต่ ที่คนถามคือว่าแล้วไปทำไมก็อธิบายให้ฟังแล้วนะเพราะว่าไม่มีที่จะไปแล้วนะไม่มีที่จะไปแล้วทีนี้อีกอันหนึ่งที่มีความ สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนี้ก็คือการปรากฏตัวของผู้นำสูงสุดของอิหร่าน อายาตอลลาคอมาเนอีนะฮะซึ่ง ปรากฏตัวแบบนี้ไม่บ่อยมากนัก มา นำ สวดละหมาดในวันศุกร์การนำสวดละหมาดในวันศุกร์เนี่ยเกิดขึ้นครั้งล่าสุดเมื่อ5ปีที่แล้ว ก็คือตอนที่ นายพลกอซิมสุไลมานีเสียชีวิตจากการลอบสังหารด้วยโดรนของสหรัฐเมื่อเดือนมกราคมปี 2020 นะคะ แล้วก็การที่อายาโตลาคอมาเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านมาปรากฏตัว ก็เท่ากับเป็นการประกาศนะคะบอกว่า อิหร่านก็ไม่กลัวนะเพราะว่าก่อนหน้านั้นมีรายงานว่า หลังจากที่นัสรัลเลาะห์ถูกลอบสังหารเนี่ยทางกองกำลังพิทักษ์การปฏิวัติอิสลามต้องพาผู้นำสูงสุดไปหลบซ่อนตัววันนี้ปรากฏตัวแล้วนะคะแล้วก็ออกมาประกาศด้วยว่าการโจมตีของอิหร่านต่ออิสราเอลเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ย เป็นแค่การลงโทษแบบขั้น น้อยที่สุดนะคะน้อยที่สุดเบาที่สุดแล้ว แล้วก็ระบุนะคะว่าอิหร่าน มีความชอบธรรม ในการโจมตีอิสราเอล แล้วก็เป็นการกระทำหรือว่าเป็นการโจมตีที่อยู่ในกรอบกฎหมายด้วยนะเนื่องจากอิหร่านเนี่ยถูกคุกคามแล้วก็ รุกรานอธิปไตยด้วยการที่อิสราเอลส่งคนมาสังหาร แขกของ รัฐบาลอิหร่านนะคะก็คือ อิสมาอิลฮานิเยเมื่อวันที่31กรกฎาคมที่ผ่านมา แล้วก็ระบุด้วยนะคะบอกว่าอิหร่านก็จะ ไม่นั่งให้อิสราเอลตอบโต้แต่เพียงฝ่ายเดียวถ้าอิสราเอลโจมตีมาอีกเนี่ยอิหร่านก็จะตอบโต้คืนอีกครั้งเช่นเดียวกันเดี๋ยวฟังเสียงของผู้นำสูงสุดของอิหร่านกันค่ะ
کاری که نیروهای مسلح ما کردن کمترین مجازات برای رژیم غاصب صهیونی در برابر جنایت‌های حیرت آور اون رژیم بود.
นอกเหนือจากการโจมตีที่เขตดาเฮียทางตอนใต้ของเบรุตแล้วนะคะ อีกจุดหนึ่งที่จะแตะไว้ สั้นๆก็คือการที่อิสราเอลไปโจมตี บริเวณชายแดน เลบานอนที่ติดกับซีเรียอย่างหนักนะคะโดยเฉพาะ crossing หรือว่า ด่านที่เรียกว่าด่านมาสนานะคะมาสนาเนี่ยเป็นด่านหลักสำคัญที่เชื่อมระหว่างเลบานอนกับ ซีเรียนะคะจากด่านมาสนาเนี่ย คนซีเรียคนเลบานอนเนี่ยใช้ในการเดินทางเข้าออกนะทำมาค้าขาย ส่งสินค้ากันก็ผ่าน crossing หรือว่าผ่านด่านนี้โดยจากชายแดนเลบานอนไปดามัสกัสเนี่ย สักประมาณ1ชั่วโมงเท่านั้นเองนะคะไม่ไกลแล้วก็เมื่อคืนที่ผ่านมาอิสราเอลโจมตี crossing หรือว่าด่านนี้อย่างหนักนะคะโดยระบุว่านี่เป็นช่องทางที่ อิหร่านเนี่ยส่งอาวุธให้กับเฮซบอลเลาะห์โดยการผ่านทางประเทศซีเรียแล้วก็ผ่านช่องทางนี้